แล้วเก่าของโครงการเราจะอยู่ประมาณนี้ นี่คือสเปคของเขาเลยทำประมาณเนี่ยเขาทำประมาณนี้
อืม
เหมือนกันทุกหลังอะแบบเนี้ย ห้องครัวก็จะปูกระเบื้องให้แค่นี้
สบายปลูกแค่นี้เวลาน้ำท่วมมันถูง่าย
นะ แต่ว่าเคาน์เตอร์ครัวต้องทำเองนะเหมือนที่เราบอกยังไม่มีเคาน์เตอร์ครัว
ไม่จำเป็นวะ ไม่จำเป็นตั้งโต๊ะก็ได้
ของเราจำเป็น
เอาทำด้วยเหรอ
ครัวนี่ประมาณ 7-8 หมื่นนะอ้วนครัวนี่หนักหนักตรงที่ครัวนี่แหละ
ตรงนี้เล็กกว่า
เนี่ยเล็กกว่าบ้านเราอีกเห็นไหม
เออ
เรายังงงอะไปอยู่ตรงนู้นพอไปดูพื้นที่จริงมันกว้างกว่านี้ ก็เหมือนที่บอกว่านั่นแหละ แปลนอะไอ้โฉนดที่ดินมันไม่ได้รับแบบนั้นนะมันไม่ได้ลงเป๊ะ
อืม
ของเรากว้างกว่าเยอะกว่ามาก เดี๋ยวนี้มันจะได้รับกว้างห้องมันจะรู้สึกว่ากว้างขึ้นเยอะเลย มันอาจจะทำเสร็จแล้วก็ได้มันก็เลยดูกว้าง นี่คนดูห้องนี้นะกว้างมาก ตรงนี้นะ งานพวกนี้ก็ต้องทำใจนะสเปคเขามีแค่นี้ เขาไม่ได้เก็บงานให้เรียบร้อย อยู่ง่ายๆงานพวกนี้ถ้าย้ายไปอื่นต้องมาเก็บเองนะ
อันนั้นมันเป็นส่วน หลังส่วนแบบท้ายๆไม่จำเป็นหรอก
แต่ระเบียงด้านหลังเนี่ยจะกว้าง
ฝั่งตรงข้ามเขาไม่สร้างหรอกเขาเป็นที่ของเขา
เดี๋ยวก็สร้าง
เขา
ฝั่งตรงข้ามของชาวบ้านเขาไม่ขาย
ไม่ยอมขาย เขาไม่ยอมขายจริงโครงการเนี่ยจะซื้อทั้งนั้นทั้งนั้น ส่วนของเราตรงนี้มันจะกว้างมากนะหลังบ้าน
อืมใช่ใช่
แต่วันในห้องที่สามก็จะกว้างเท่าเราวะแหละกว้างกว่าตรงนี้อีก แต่ถ้าไปห้อง8ห้อง9เนี่ยยางไปแบบนู้นแล้ว
เอาไงเจ๊ซื้อเลยไหม
อืมเอาอะไรมาซื้อละน้อง
ไม่ผมนี่นี่
เอาเลย จองเลยอ้วน
ไม่เป็นไรหรอกก็รออีกสัก 3-4 เดือนเปิดราคามันขึ้น เขามาจองใหม่ เขามาจองใหม่
เอาเลยอ้วน ใช้อยู่ใหญ่
ใช่
อย่างนี้ต้องทำเพิ่มด้วยนะว่านะบ้านหลังบ้าน
ค่อยมาตกแต่งต่อเติมกันเอาทีหลัง
นี่ไอ้การขโมย ห้องครัวตรงเนี้ยมันจะเข้าถึงตัวบ้านได้เลย ต้องทำเหล็กดัดเพิ่มเพราะมันจะติดเบื้องใส่ให้อันนึงให้แสงเข้าห้องครัวเหมือนที่ดูอะข้างล่าง
อืม
อืม
จะไม่ติดเหล็กดัดเพิ่มแบบนี้ มันปีนถึงทุกบ้านเลยมันเข้าบ้านง่ายมาก ซึ่งนึงประมาณ 5,000 อ่ะ ทั้งไปทั้งผืนเขาจะติดเหล็กดัดให้
ทั้งครัวใช่ไหม
กันขโมยเข้าใช่
ตรงเนี้ยติดเหล็กดัด
ตรงนี้ติดอยู่แล้วแต่ตรงนี้พี่หน่อย ถ้าเปิดกระเบื้องปุ๊บมันจะทะลุถึงในครัวเราเลยไงงั้นต้องการเอาเหล็กดัดกั้นอ่ะ
อืม
ต้องกระเบื้องนี้ตัดกับ
บ้านพี่ทำเหล็กแบบเนี้ย
คัตเตอร์
ทั้งหมด บนข้างเพื่อทำหมดเลย คือถ้าโจรเข้าบ้านข้างหน้าก็แบบข้างไปเลย หนูทั้งตัวยังเข้าไม่ได้เลย
แต่ห้องนอนหน้าโอเคเราชอบมากห้องนอน
นี่ห้องแก่ใช่ไหม
โอ้โหแกก็ทัน
ฮะ
ห้องนี้ต้องนอนน้ำมุดก่อน
แต่ว่าสายมันไม่ได้ฝังในเนาะ
ใช่นั่นแหละที่เราบอกว่าแหละงานมันประมาณเนี้ยคุณต้องมาจัดการเองบ้าง
เสียไปอย่าง
ก็ตามแรงงานหน่อยว่า
สายฝังปัญหามันเยอะกว่า
เวลาแก้ปัญหามันจะเยอะกว่ามันดูสวยจริงแต่เวลาซ่อมแซมมันจะลำบาก
สายขาดมั่งอะไรมั่งเราไม่ใช่เห็น
มันไม่ขาดเจ๊ถ้ามันฝังในแล้ว
เหมือนท่อน้ำประปาไงถ้าฝั่งในอะสวยจริงแต่เวลาคุณซ่อม มันมีปัญหาน้ำรั่วบึ้มขึ้นมา อ้วกเลย เนี่ยระเบียงด้านหน้าดันแคบกว่าข้างหลัง
บ้านที่สิงคโปร์นะ